ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาแนะนำนะครับ Arduino Nano นะครับ ก็มาดูกันว่าไอตัว Arduino Nano นะครับ มันจะทำอะไรได้บ้าง แล้วก็เราจะนำมาเขียนโปรแกรมนะฮะใน Arduino Nano ได้อย่างไรนะครับ เอ่อขั้นแรกให้เราเข้ามาที่เว็บไซต์ตัวนี้นะครับ Arduino arduino dot cc นะครับ เพื่อที่จะมาทำการดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ ติดตั้งบน Windows นะครับ ก็เข้ามาที่นี่คลิกที่ซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็ดูตรงนี้นะครับ Windows Win สิบ Win สิบ and Newer หกสิบสี่ บิตนะฮะ คลิกที่ตัวนี้นะครับ เอ่อ มันก็จะมี option ให้เราเลือกนะครับว่าเราจะบริจาคหรือไม่นะครับ ถ้าเกิดใครที่ชอบบริจาคหรือมีเงิน ที่คิดว่าจะช่วยสนับสนุนเว็บไซต์ในการพัฒนาตัวบอร์ด Arduino ก็คลิกได้นะครับ สาม ห้า สิบ ยี่สิบห้า และ ห้าสิบ เหรียญตามหรือตามกำลังนะครับ ถ้าเราไม่พร้อมหรือไม่ต้องการจะบริจาคเราก็คลิกที่จัดดาวน์โหลดนะครับ ก็คลิกที่จัดดาวน์โหลดนะครับ มันก็จะดาวน์โหลดไว้ที่เครื่องของเรา เสร็จเรียบร้อยนะครับนะฮะ คลิกที่ตรงนี้นะครับ ก็ไปที่ตัวไฟล์นะฮะ เครื่องก็จะถามเราว่าถ้าเราต้องการทำการติดตั้งตัวนี้ไหมนะครับ เราก็กด agree agree ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ใช้ตัวนี้นะฮะ anyone for user นะครับ แล้วก็ next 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 ไปเรื่อยๆนะครับ next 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 ไปเรื่อยๆ เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ หน้าตัวตัวหน้าตาตัวโปรแกรม Arduino ide ก็อยู่จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ New Sketch นะครับ จะอยู่ที่ประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาตัวโปรแกรม Arduino ide นะครับ ไว้สำหรับให้เราเขียนตัวโปรแกรมซอฟต์แวร์เพื่อที่จะอัปโหลดไปที่ตัวฮาร์ดแวร์นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาตัว Arduino Nano ของจริงที่ผมยังไม่ได้เสียบสาย ยู เอส บี นะครับ มันก็จะไม่มีไฟ คราวนี้ตัว Arduino เนี่ย มันทำอะไรได้บ้างนะครับ เอ่อ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Data Sheet นะครับ ของ Arduino นะ สำหรับที่เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตัวนี้ไว้นะครับ แปะลิงก์ตัวนี้ไว้ จริงๆแล้วเนี่ยตัว Document เนี่ยมันก็จะอยู่ในนี้แหละนะฮะ เราก็สามารถทำการค้นหาตัวนี้ได้นะครับ ตัวนี้จะจะเป็นตัว Document ของตัว Arduino Nano นะฮะ หน้าตาของบอร์ดจริงจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เป็นแบบนี้ จะใช้ชิป Atmega นะฮะ ตัวชิปที่อยู่บนบอร์ดเนี่ย ตัวนี้จะเป็น Atmega สามสองแปด Microcontroller นะครับ ตัวบอร์ดก็จะมีขา เอ ศูนย์ ถึง เอ เจ็ด ก็จะเป็นขาอนาล็อกนะครับ ห้า โวลต์นะฮะ ขาไฟเข้า ปุ่ม Reset ปุ่ม Ground ศูนย์ โวลต์นะครับ แล้วก็ปุ่ม Volt Volt in V in ก็คือโวลต์ที่สูงสูงสูงกว่า ห้า โวลต์ ตัวนี้ก็จะเป็นขา สามจุดสาม โวลต์นะครับ ตัวนี้จะเป็น ดี สิบสาม ขาดิจิตอลที่ สิบสาม นะครับ สิบสอง สิบเอ็ด ไล่มาเรื่อยๆ จนถึงขา ดี หนึ่ง ดี สอง นะฮะ ก็จะเป็นขาดิจิตอลทั้งหมดนะครับ ถัดมาก็จะเป็นปุ่ม ground ground ก็เหมือนกับฝั่งนี้นะครับ ปุ่ม reset ปุ่ม อาร์ เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์ อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์ ที เอ็กซ์ หนึ่ง อาร์ เอ็กซ์ ก็เป็น receive transmit data นะครับ ที เอ็กซ์ ก็เป็น transmit data ตัว R ก็คือ อาร์ เอ็กซ์ นี่จะใช้สำหรับในการรับส่งข้อมูลนะครับ บนบนบอร์ดจะมีปุ่ม ตรงนี้เป็นปุ่ม reset นะครับ แล้วก็จะมี สี่ แอล อี ดี ครับเมื่อมีการส่งข้อมูล มีการรับข้อมูลไฟตรงนี้ก็จะมีการกระพริบเมื่อเราต่อสาย power ยู เอส บี เข้าไปนะครับ ไฟตัวนี้จะติดนะ แล้วก็ตัว L คือปุ่ม L คือ แอล อี ดี กระพริบเวลาเรามีการลิงก์ข้อมูลประมาณนี้นะครับ รายละเอียดทั้งหมดสำหรับคนที่ท่านที่ต้องการศึกษาในลึกๆนะครับ หรือต้องการจะเอารายละเอียดไปทับรายงานนะครับ ก็จะอยู่ที่หน้าลิงก์ตัวนี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้นะครับนะฮะนี่ก็จะเป็น document คร่าวๆนะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวนี้เราจะใช้ Google เป็นภาษาค่อนข้างง่ายนะครับ ก็จะใช้พวกโปรแกรมเยอะแยะ โอ ซี อาร์ ฟรีเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะแปลข้อความตรงนี้ได้เนี่ยนะครับ Analog นะ เอ ศูนย์ ถึง เอ เจ็ด นะครับ ตรงนี้จะเป็น Analog นะครับ ปุ่มไฟ ห้า โวลต์ ปุ่ม Reset ปุ่ม ground ปุ่มที่เกิน ห้า โวลต์นะครับ มันเกิน ห้า โวลต์นี่มันไม่ได้ ก็น่าจะเป็น ห้าถึงสิบสอง โวลต์นะฮะ ไม่ไม่ใช่ว่าสามารถรับรองรับได้สูง แต่ต้องเป็นไฟ ดี ซี นะครับ ดี ซี นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่จะเป็นดิจิตอลทั้งหมดนะ มี ground ปุ่ม reset นะครับ ดี ศูนย์ ดี หนึ่ง ดี ศูนย์ ดี ศูนย์ นอกจากเป็นดิจิตอลเอ่อขั้วศูนย์กับขั้วหนึ่งแล้วก็ขั้วศูนย์กับหนึ่งจะทำเป็น อาร์ เอ็กซ์ ได้ด้วย อาร์ เอ็กซ์ กับ ที เอ็กซ์ ก็คือรับส่งข้อมูลนะครับ ตัวนี้นะฮะ แอล อี ดี ตัวนี้ ตัวส่งนะครับ อาร์ เอ็กซ์ แอล อี ดี ตัวนี้ตัวรับ ตัวนี้ตัว power นะ ตัวนี้ตัว แอล อี ดี button นะครับ พี ดี ศูนย์ ห้า นะครับ โอเค คราวนี้ ถ้าเรามาเปิดตัวที่แอปพลิเคชันนะครับ ตัวนี้นะ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เสียบสาย ยู เอส บี นะครับ เรามาดูที่ Tool ก่อน Tool ตัวนี้เนี่ยมันถูกเลือกไว้แล้วนะครับ เพราะว่าตัวแอดมินเองอาจจะลองเล่นมาได้สักพักหนึ่งนะครับ เวลาเราเลือกเมื่อเราต่อตัวบอร์ดเข้ากับตัว ยู เอส บี port ของคอมนะครับ มันก็จะมาทำการ connect เข้ากับโปรแกรมนะครับ ตัวนี้ถ้าคลิกที่พอร์ตเนี่ย พอร์ตมาที่คอมห้าก็จริงแต่คลิกไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าตัว Microcontroller เนี่ยเรายังไม่ได้เชื่อมต่อเข้ากับคอม ยังไม่ได้เสียบสาย ยู เอส บี นะครับ Processor ตัวนี้นะฮะ จะเขียนว่า ATmega สามสองแปด นะครับ สามารถใช้ได้ทั้งสองตัว แต่ผมลองแล้วเนี่ยใช้ตัวนี้ไม่มีปัญหานะฮะ ก็เลยใช้ตัวนี้ไปก่อน เดี๋ยวผมจะเสียบพอร์ตแล้วนะครับนะครับ ถ้าเสียบพอร์ตเข้าไปแล้วจะมีไฟติดที่ตัวบอร์ดนะครับ แล้วก็ตัว Tool ตัวนี้นะ ตัว COM port เนี่ยสีมันจะเข้ม จะไม่จางเหมือนสักครู่นี้ สีจะมาเข้มนั่นหมายถึงว่า เราเชื่อมบอร์ดเข้ากับตัวนี้แล้วนะครับ เชื่อมบอร์ดเข้ากับตัวนี้แล้วนะ คราวนี้เรามาลองนะครับ เขียนโปรแกรมวิธีการง่ายๆเนี่ยเขามีโปรแกรมเขามีโค้ดให้ในตัว Arduino ide ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน สองจุดสามจุดสอง นะ ให้มาที่ไฟล์ example basic นะครับ แล้วมาที่ bring ตัวนี้ก็จะเป็นเปิดตัวโปรแกรมขึ้นมาใหม่นะครับ เปิดขึ้นมาใหม่ ตัวภาษา C เนี่ยก็จะมีง่ายๆเลยหลักๆ ก็จะมีตัว loop ตัวฟังก์ชันใหญ่ๆ สอง อันนะครับ คือฟังก์ชัน setup ที่เราจะไว้สำหรับเซตค่าต่างๆ ค่าขา ค่า pin เอาไว้ทำอะไรอะไรยังไงนะครับ จะทำแค่ครั้งเดียว แล้วก็จะมีตัวฟังก์ชันหลักอีกอันหนึ่งก็คือ void loop void loop นี่ก็คือฟังก์ชันเมื่อเราทำงานหรือเปิดสวิตช์ตัวบอร์ดแล้วเนี่ย เราจะสั่งให้บอร์ดทำอะไร มันจะอยู่ในภายในภายในตัวฟังก์ชันตัวนี้นะครับ มันจะทำงานไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหยุดจ่ายไฟหรือจนกว่าจะปิดสวิตช์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย void setup เนี่ยเราจะสั่งแค่ครั้งเดียวนะฮะ แล้วก็ void loop นี่ก็หมายถึงว่าถ้ามีไฟแล้วเนี่ยจะสั่งให้ทำอะไรบ้าง แล้วมันก็จะวน loop ไปเรื่อยๆนะครับ วน loop ไปเรื่อยๆ ไม่หยุดตามโค้ดที่ที่เราเขียนนะครับ อันนี้เป็นโค้ดตัวอย่างนะฮะ ที่ทาง Example ให้มานะครับ วิธีการโหลดโค้ดตัวนี้เพื่อที่ตอนนี้ถ้าทุกท่านดูที่บอร์ดเนี่ย มันจะไฟไม่กระพริบใช่ไหมฮะ แต่จะมีไฟที่ power แอล อี ดี ติด วิธีการโหลดโค้ดนะครับ มันจะมีอยู่ สอง ปุ่ม ก็คือปุ่ม verify คลิกเครื่องหมายถูกตัวนี้นะฮะให้เราคลิกที่ verify มันก็จะเช็คโค้ดตัวนี้ว่าหรือโค้ดที่เราเขียนว่ามันภาษาถูกต้องไหม เขียนถูกต้องหรือเปล่า syntax ถูกต้องหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ เมื่อเราคลิกที่ปุ่มถูกแล้วนะครับ ก็มาดูข้อความตรงนี้นะ ก็ไม่มี error อะไรนะครับ Arduino Nano ตัวนี้นะ Arduino Nano เชื่อมกับ คอม ห้า นะครับ เชื่อมกันแล้วนะครับ ถัดมานะให้เราคลิกที่ปุ่มนี้ลูกศรชี้ไปทางขวาเนี่ยคือปุ่มอัปโหลดนะครับ ถ้าเราคลิกปุ๊บ มันก็จะทำการอัปโหลดโค้ดตัวนี้ลงไปที่บอร์ดของเรานะฮะ เมื่ออัปโหลดเสร็จแล้วตรงนี้นะครับ จะมีข้อความว่า กำลังอัปโหลด uploading นะครับ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับ เมื่ออัปโหลดแล้วให้เราไปดูที่ตัวบอร์ด Arduino ของเรานะฮะ จะเห็นว่ามันจะมีไฟกระพริบนะ ถ้าทุกท่านดูนะ จะเห็นว่ามีไฟกระพริบ ไฟกระพริบที่ นี่นะครับ ไฟกระพริบที่ปุ่มนี้ ที่ปุ่มลิงก์ตัวนี้จะมีไฟกระพริบที่ปุ่มลิงก์ตัวนี้นะครับ กลับมาดูโค้ดอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ Blink ตัวนี้นะฮะ มาดูนะครับ ก็หลักการทำงานของเขาก็คือ pin mode นะครับ void pin mode นะครับ ดูนะ เอาเมาส์วางบน pin mode จะจะเขียนว่า pin mode นะครับ ตามด้วยเบอร์ pin นะฮะ แล้วก็ตามด้วยโหมดนะฮะ โหมด output นะครับ ประมาณนี้นะ ตัว แอล อี ดี pin นี่จะเป็น แอล อี ดี pin เบอร์ สิบสาม นะครับ ถ้าเราเอาเมาส์วางดูใช่ไหมเนี่ยจะเป็น L แอล อี ดี pin สิบสาม define แอล อี ดี pin เท่ากับ สิบสาม ประมาณนี้นะครับ ตัว void loop ก็สั่งให้เมื่อเมื่อทำงานเมื่อหมายถึงว่าเมื่อเราต่อจ่ายไฟเข้าไปแล้วเนี่ย ก็จะให้ปุ่ม แอล อี ดี เนี่ย แอล อี ดี เนี่ยนะฮะ turn on นี่ turn on นะครับ ก็คือ high สั่งว่า แอล อี ดี comma high ก็คือเปิด แอล อี ดี นะครับ high is the voltage level นะฮะ แล้วก็ delay หนึ่งพัน นะครับ wait for a second รอประมาณ หนึ่ง วินาที หน่วยเป็น millisec นะครับ millisecond หนึ่งพัน ก็คือ หนึ่ง วินาทีนะฮะ แล้วก็สั่งคำสั่ง digital write นะครับ ถ้าเราเอาเมาส์วางที่ digital write มันจะมี syntax ออกมานะ ว่า digital write ก็ แอล อี ดี แอล อี ดี built in ก็คือคือไฟ แอล อี ดี ที่มากับบอร์ดเนี่ย low นะฮะ low ก็คือเปิดปิดปิดไฟ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ให้ทำไม รออีก หนึ่ง วินาที delay พัน millisec ก็คือ delay หนึ่ง sec นะครับ หน่วยตรงนี้จะใช้หน่วยเป็น millisec นะครับ เพราะฉะนั้นการทำงานของมันเนี่ยก็คือ ก็เปิดไฟนะครับ รอ หนึ่ง วินาที เปิดไฟ หนึ่ง วินาทีแล้วก็ปิด แล้วก็รอ หนึ่ง วินาที ประมาณนี้นะครับ คราวนี้เราจะมาลองโปรแกรมกัน ถ้าเราคลิกตรงนี้เราจะไม่สามารถโปรแกรมได้นะครับ ให้เราก๊อปมา copy มานะฮะ ถ้าเราต้องการโค้ดนี้นะฮะ เรา copy มา แล้วก็มาแปะตรงนี้ อย่างนี้เราสามารถแก้ไขได้ เนี่ย อย่างนี้แก้ไขได้นะครับ โอเคโอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาแปะโค้ด แปะโค้ดลงไป แปะโค้ดเดิมเนี่ยนะครับ แล้วเราก็จะมาแก้ไขใหม่ ใส่คอมเมนต์เข้าไป วิธีการใส่คอมเมนต์ก็คือใช้เครื่องหมายตัวนี้นะครับ slash slash ที่อยู่ตรงใต้เครื่องหมาย question question mark ในภาษาอังกฤษนะครับ สองอันติดกันแล้วก็พิมพ์ ก็คืออธิบายอีกรอบหนึ่งนะครับ digital write ก็ตรงขาที่เป็นขาดิจิตอลเนี่ยนะฮะ ก็ให้สั่งเปิดไฟ high คือสั่งเปิดไฟนะครับ ไปที่ตัวหลอด แอล อี ดี นะครับ แล้วก็รอ หนึ่ง วินาทีนะครับ แล้วก็ Digital Write นะครับ ที่ขา แอล อี ดี เนี่ยนะครับ ให้สั่งปิดไฟนะครับ แล้วก็รอ หนึ่ง วินาที ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวโค้ดทั้งหมดผมจะแปะไว้ที่ลิงก์นะครับ ก็คือตัวนี้ผมจะแปะไว้ใต้ตัวคอมเมนต์นะครับ ก็จะมีตัวอย่างโค้ดให้ดูนะครับ คราวนี้เรามาดูโค้ดอีกอันหนึ่งนะครับโค้ดอันนี้นะ โค้ดอันนี้นะครับ โอเค ผมก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะครับ เราแค่ปรับโค้ดนิดนึง เราจะสั่งชื่อตัวแปรตัวนี้นะครับ time da เท่ากับ หนึ่ง วินะครับ แล้วก็เป็น integer นะ integer เพราะว่าตัวนี้เป็นจำนวนเต็มนะครับ เพราะฉะนั้นตัวแปร time da ตัวนี้เนี่ยจะเป็นจำนวนจำนวนเต็ม ตัวนี้คือ variable นะ ตัวแปรพันหนึ่งนี่ก็คือกำหนดค่า หนึ่งพัน ที่เป็น millisec เนี่ยนะครับ ที่เป็นตัวเลขเป็น integer เนี่ยเข้ามาอยู่ใน time da เพราะฉะนั้น time da จะมีค่า หนึ่งพัน ตัวแปรอีกตัวคือ time dis time dis ก็จะมีค่า สองร้อยห้าสิบ millisec นะครับ จะมีตัวแปร สอง ตัวนะฮะ วิธีการก็จะเป็นประมาณนี้นะ จะใช้หมายเครื่องหมายเท่ากับปิดท้ายกำหนดค่าตัวแปรด้วย semicolon นะครับ เราจะวางไว้อยู่บน loop void setup นะครับ ถัดมาอันนี้ก็คือตัวเดิมนะครับ ถัดมา loop นี่ก็คือ loop เดิม แทนที่จะเป็นของเดิมจะเป็น delay หนึ่งพัน millisec เราก็จะใช้เป็น delay ธรรมดานะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือตัวเดิมนะฮะ สั่งปิดไฟ ปิดไฟก็ time down นะฮะ ก็คือตัวนี้นะครับ พัน แล้วก็ใช้เป็นตัวแปรแทน ถัดมาสั่งเปิดไฟอีกนะ แต่ว่าตัว delay จะต่างออกไปนะครับ ตัว delay จะใช้เร็วขึ้น ใช้เวลา delay น้อยลงก็คือ สองร้อยห้าสิบ millisec หนึ่งในสี่เท่าของ หนึ่ง วินาทีก็สั่งปิดไฟนะครับ แล้วก็ delay ตัวนี้ ก่อนที่เราจะทำการอัปโหลดแล้วก็คลิกที่ verify นะครับ โอเค ตรงนี้จะเขียนว่า compile เสร็จแล้วนะ แล้วเราก็คลิกที่อัปโหลด ก่อนอัปโหลดเราจะเช็ค tool นิดนึงนะครับ โอเค พอร์ตถูกไหม Arduino Arduino board ตัวนี้นะครับ Nano ถูกไหมนะครับ Processor ก็ตัวนี้อยู่แล้วนะฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำการอัปโหลด คลิกที่อัปโหลดนะ ตัวนี้จะมีข้อความบอกว่ากำลังอัปโหลด done compiling upload done uploading ก็อัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ให้มาดูรูปที่บอร์ดนะ จะเห็นว่ามันจะมีไฟกระพริบ ตืด ตืด แล้วก็ตืดเห็นไหมมันจะมียาวสั้น อันนี้สั้น แล้วก็ยาวยาวยาว แล้วก็สั้นๆนะครับ ประมาณนี้ ตามระยะเวลาที่เรากำหนดไว้ในตัวแปร สอง ตัวนี้สลับกันไปเรื่อยๆนะครับ คือบอร์ดเนี่ยจะทำงานไปเรื่อยๆนะ ทำงานไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะหยุดจ่ายไฟนะครับ จะจะไม่มี หรือว่านอกจากเราจะใช้คำสั่งเขา เขาแล้วก็ใช้คำสั่ง break อะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถเขียนโค้ดโปรแกรมใส่ลงไปนี้แล้วก็ทำการอัปโหลดได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการโค้ดอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เราจะใช้โค้ดตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับ copy มานะครับ แล้วก็แปะลงไป <coughs> ตัวนี้เราจะมาดูว่าเราจะส่งข้อความเนี่ยไปที่บอร์ดได้ไหมนะครับ ก็จะใช้การส่งข้อความไปที่บอร์ดเราต้องใช้ฟังก์ชันตัวนี้นะครับ serial นะครับ serial ก็จะเป็นคำสั่งส่งข้อมูล Data เนี่ยไปที่พอร์ตด้วยความเร็ว เก้าพันหกร้อย baud rate นะครับ baud rate นะ เก้าพันหกร้อย ใน void setup ก็คือขั้นแรกเราต้องทำการ setup ตัว serial ว่าเฮ้ยเรากำหนดค่าว่าเราจะส่งข้อมูลที่ความเร็วนี้นะนะครับ แล้วก็ while loop ก็คือเมื่อ เอ่อตัวเราจ่ายไฟจะให้ทำงานอะไรบ้างก็จะให้คำสั่งจะใช้คำสั่งว่า print hello นะครับ hello พิมพ์ผมพิมพ์นิดนึง at mega สามสองแปดอ่าประมาณนี้นะครับ ก็ delay เหมือนเดิมนะครับ ก็ทำการคลิกที่ปุ่มถูกเพื่อ verify แล้วก็ถ้ามี done compile เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ให้อัปโหลดนะฮะ โอเค done compile กำลังอัปโหลด done upload done upload เสร็จแล้วนะครับ ก็ไปดูที่ตัวบอร์ด บอร์ดก็จะเลิกกระพริบแล้ว เพราะว่าโค้ดตัวนี้ถูกโหลดเข้าไปทับโค้ดตัวเก่า เพราะฉะนั้นบอร์ดก็จะทำงาน ตามโค้ดปัจจุบันที่เราโหลดขึ้นไปนะครับ มันจะทับกันนะครับ ให้เรา ถัดมามาคลิกที่ปุ่มตัวนี้นะครับ Serial Monitor ด้านบนขวามือนะครับ ที่เป็นรูปแว่นขยายเนี่ยให้คลิกตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะ ตรงนี้จะมีข้อความเห็นไหมฮะ Serial Monitor ขึ้นมานะครับ ที่เราสั่งพิมพ์เข้าไป atmega นะครับ ประมาณนี้นะ Serial Monitor นะครับ atmega ก็คงจะประมาณนี้นะครับ สำหรับ ตัว Arduino Nano นะครับ สรุป คลิปนี้นิดหนึ่งนะครับ ก็ ตัวพื้นฐาน Arduino Nano Atmega เนี่ยก็จะเป็นตัว board controller นะครับ มันก็จะเล็กกว่า Arduino Uno นะครับ Uno ก็จะใหญ่กว่า ตัวนี้ก็จะเล็กกว่านิดนึงเอาตัวนี้ Microcontroller ตัวนี้เอาไปทำอะไรบ้างนะครับ ก็ ก็ใช้ได้เยอะเลยนะครับ โปรเจกต์ หลากหลายโปรเจกต์นะ ก็เช่น ควบคุมมอเตอร์นะครับ step motor ก็เอาไว้เช็คเซนเซอร์น้ำอุณหภูมิความชื้นอะไรต่างๆ ผ่าน ตัวสมองกลตัวนี้เพื่อที่จะไปต่อ เข้ากับตัวเซนเซอร์ต่างๆนะครับ ถ้ามีเซนเซอร์ก็ต่อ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 เชื่อมเข้าไป ตัวนี้คล้ายๆว่าจะเป็นสมองส่วนกลางนะครับ ที่สามารถจะต่อเซนเซอร์ต่างๆ แล้วแต่เราได้ เช่นเก็บในเรื่องของเช็ค เรื่องของเรดาร์เช็คเรื่องของสัญญาณ เช็คการมองเห็นต่างๆนะครับ เช็คระยะต่างๆนะเซนเซอร์วัดระยะแล้วก็ จะให้ทำงานอัตโนมัติต่างๆนะครับ เช่น Internet of Things นะฮะ ไอ โอ ไอ โอ ที นะฮะสั่งเปิดปิดไฟ สั่งผ่านมือถือ สั่งผ่านบลูทูธสั่งผ่าน Wi-Fi เพื่อที่จะเปิดปิดไฟ ได้เยอะแยะไปหมดแล้วแต่เราจะ apply นะครับ โอเคนะครับ ก็ ในคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ เออแอดมินขอลาไปก่อนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม